พี่เพนสวัสดีช่วงเที่ยงๆนะคะ วันนี้ก็ เหมือนที่เคยบอกไปแล้วค่ะ พี่เพนจะทำ เลี้ยงปลาในนาข้าวหรือเป็นโคกหนองนามินิน้อยๆนี่เองอะครับ ก็เลยพามาดูนะคะ ว่าวันนี้พี่เพนวางแผนการขุดว่ายังไงนะคะ ก็วันนี้พี่เพนได้จ้างรถแมคโครน้อยมาเนาะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัว P ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัว P ตัว P หันหน้าเข้าหากัน อันนี้ P ด้านซ้ายนะคะ อันนี้ที่กำลังปั้นอยู่ก็เป็น P ด้านขวา นั่นแหละค่ะ ก็ย่อมาจาก เพนและก็พจนาค่ะ ก็เป็นทำตามความฝันของเราสองคนนะคะ ก็ เป็นฐานกระท่อมหรือฐานห้องครัวเดี๋ยวว่ากันอีกทีน่าจะเป็นกระท่อมอะค่ะ แล้วก็ตามนี้ก็จะลงมะพร้าวด้านข้าง แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นแปลงนา แล้วก็ ลงผักขะแยงหรือลงอะไรที่เราอยากจะปลูกอะค่ะ เดี๋ยวพี่เป็นพามาดูว่ามันจะประมาณไหนนะคะ อันนี้ขุดไปแล้วประมาณ3 ชั่วโมงนะคะ แล้วขุดก็ดีอย่างหนึ่งคือมันอยู่ใกล้กับสระใหญ่ สระใหญ่พี่เพนอ่ะมันอยู่เหนือกว่าใช่ไหมคะ เนี่ยเห็นไหมคะมันอยู่ข้างบนสระน้ำของพี่เพนมันอยู่ข้างบน ด้านล่างมันก็จะต่ำกว่า แล้วก็ ข้อดีก็คือตาน้ำมีค่ะ แล้วน้ำซึมมาจากสระใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหม เป็นน้ำซึมมาจากสระใหญ่เลยใสปิ๊งๆเลยค่ะนี่ เห็นไหม เนี่ยเมื่อกี้ไม่มีเลยค่ะ ตอนนี้พอสักพักก็เริ่มมีน้ำแล้ว เนี่ยค่ะ ที่พี่เพนขุดนี่ก็ลึกประมาณ1.50 เมตรนะ ถ้ารวมทั้งคันอ่ะ แต่เฉพาะด้านข้างนี้ก็เมตรหนึ่งอะค่ะ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวพามาดู เนี่ยค่ะ เห็นไหม มันมีตาน้ำ มันตรงนี้น้ำซึม เดี๋ยวพี่เพนพาดูตาน้ำนะคะ ตาน้ำมันมีเพราะพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่ต่ำกว่าสระน้ำ ตาน้ำไหลเลยค่ะตะกี้เห็นไหลเลย มันก็ซึมน้ำซึมมาได้เลยค่ะ เป็นอะไรที่แบบอาจจะไม่ต้องใช้อะไรสูบเลยนะคะ นั่นพี่เพนเห็นแล้วค่ะ ตาน้ำเดี๋ยวพาไปดูตาน้ำค่ะ ต้องเดินระวังนิดนึง เดี๋ยวตีลังกา ปื๊ด เนี่ยค่ะ โอ้ได้น้ำเยอะเลยค่ะแป๊บเดียวเอง เนี่ยค่ะ มันเป็นน้ำที่ซึมออกมาเนาะ เป็นน้ำผุดอะค่ะ นะเขาเรียกน้ำอะไรน้ำซึม นี่แหละค่ะ เจอตาน้ำเลยเห็นไหมคะนี่ ตาน้ำไหลออกมาอย่างนี้เลย ก็ถือว่าเราโชคดีได้ตาน้ำน้ำออก ก็ เป็นข้อดีของเราเลยทีนี้ บางทีเราอาจจะไม่ต้อง อะไรนะคะ อาจจะไม่ต้อง ใช้ การระบายน้ำลงมาก็ได้ แต่หน้าฝนอะมันน่าจะต้องได้ใช้อะค่ะ เพราะว่า พี่เพนน่ะ สระพี่เพนอยู่สูงกว่าผืนนาแปลงนี้ค่ะ ต้องปล่อยมันลงมา ก็น่าจะประมาณนั้น โอ้ดีใจมากๆเลยค่ะ ก็อันนี้ก็เพิ่งหมดไป3 ชั่วโมงก็ตัว P 2ตัวก็จะเสร็จแล้วค่ะ ก็แถวบ้านพี่เพนก็จ้างชั่วโมงละ600นะคะ ชั่วโมงละ600 บาท แล้วก็โชคดีของพี่เพนอย่างหนึ่งคือพี่เพนคุยกับน้อง ว่าพี่เพนอยากทำประมาณนี้ แต่พี่เพนยังไม่มีเงินสดเป็นก้อน พี่เพนขอผ่อนได้ไหม สมมุติว่า10 ชั่วโมง 6,000 พี่เพนขอเป็น3 งวดได้ไหมน้องก็ยินดีเลยค่ะ ก็เป็นความโชคดีของพี่เพนก็เลย เป็นโคกหนองนาในฝันที่ใช้เงินผ่อนนะคะ แล้วก็ ทุบกระปุกออมสินอีกนิดนึง เสริมเติมแต่งเข้าไปเพื่อที่จะ ให้มันเห็นผลให้เร็วที่สุด แล้วก็ทำตามความฝันของตัวเองแล้วก็ น้องที่เราจะใช้ชีวิตร่วมกัน ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ก็ ตั้งใจจะทำก่อนที่เขาจะกลับมาเนี่ยค่ะ เขาจะได้มาเห็นแล้วก็มาช่วยกันปลูกต้นไม้ โอ้ยลื่นลื่นลื่น ก็เห็นต้นไม้เจริญเติบโตไปด้วยกัน เอ้ย เนี่ยค่ะ ตรงนี้พี่เบนก็ จะใส่ท่อนะคะ เวลาฝนเยอะเนี่ยน้ำล้นสระเลยค่ะ ก็ใส่ท่อระบายลงมา เราสามารถระบายออกด้านข้างด้านสระนี้หรือด้านข้างขวาข้างซ้ายได้เลย เพราะว่าน้ำมันเยอะอยู่แล้วค่ะ ตามคันบ่อก็เหมือนโครงการพี่เบนก็จะลง มะพร้าวหรือเพกาหรือมะละกอฮอลแลนด์อะไรก็ว่าไปค่ะ ไม่ต้องกังวลแล้วทีนี้ นี่ ก็พามาดู ความฝันของพี่เพนก็เริ่มไปทีละก้าวนะคะ การทำอะไรด้วยตัวเองนี่มันเป็นอะไรที่น่าภูมิใจนะคะ ไม่ต้องไปอยากได้ของใครเขาแบบทำของเราเองนี่แหละ ค่อยๆไป ก็ค่อยๆเห็นผล เห็นไหมอะโคกหนองนา โคกหนองนาเงินผ่อนมันมีอยู่จริงนะคะ <laughs> ต้องขอบคุณเสี่ยจิมด้วยวันนี้ เสี่ยจิม ใจดีนะคะ ลูกตะเปา เสี่ยจิมมาขุดให้เลย แล้วก็สมมติว่าจบที่10 ชั่วโมง 6,000 บาทก็ เราก็ผ่อนเป็น3 งวดไป ตรงนี้ก็จะเป็นฐานกระท่อมหรือฐานห้องครัวอะไรของพี่เพนที่เป็นวางผังไว้นะคะ ตรงนี้จะเป็น ระยะ3x3ค่ะ ที่เพนได้ทำไว้ได้ ลงดินไว้ให้เขาทำเป็นฐานตัว P ตัวนี้เป็น P ซ้ายมือ ตัวนี้เป็น ทางเดินมานะคะ เดี๋ยวให้ดู ตรงนี้เป็นตัว P อาจจะสั้นนิดนึง พอดีพี่เพนต้องใช้ประโยชน์ใช้สอยตรงทางโน้นนะคะ แต่มันก็มองเห็นเป็นตัว P อยู่แล้ว อันนี้ P ซ้ายมือ ส่วนด้านที่จิมกำลังปั้นอยู่นั้นก็เป็น P ขวามือนะคะ แล้วตรงกลาง ก็จะเป็นที่พักน้ำแล้วก็มีตาน้ำด้วยไหม แล้วก็ไหลลงมาจากนู้นนะคะ ไหลลงมาแล้วก็มาพักน้ำตรงจุดนี้ ตรงนี้พี่เพนก็จะลงบัวหลากสีนะคะ แล้วก็ปล่อยปลากินเนื้อ ลงบัวหลากสี ลงแหนแดงหรืออะไรก็ว่าไปค่ะ ส่วนตรงนี้ค่ะพี่เพนได้ใช้ท่อ3 นิ้วฝังลงไปแล้ว3 นิ้ว เดี๋ยวก็ค่อยมาเขี่ยหาเขาอีกทีมันก็อยู่ในนี้แหละค่ะ ตรงนี้ตอนนี้จิมก็กำลังปั้นนะคะ ปั้นเป็นพีตัวที่2พีขวามือ ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวเพนลงให้ดูอีกทีหนึ่ง ก็ ถ้าดูจากนี้ไปก็ไม่น่าจะเกิน 4-5 ชั่วโมงก็อยู่ประมาณนี้ค่ะ ก็ได้อะไรมินินิดนึง แล้วโซนด้านข้างนะคะ ด้านข้างพี่เพ็ญก็จะปั้นเป็นคูขึ้นมา การปั้นเป็นคูขึ้นมาเลยค่ะ ปั้นหมดเลยตรงเนี้ย ปั้นหมดเลย ปั้นเป็นคูขึ้นมาแล้วพี่เพ็ญก็จะ ดันดินให้เสมอ เกลี่ยดินให้เสมอเลย เพื่อที่จะเป็นแปลงนาที่มีน้ำใช้ได้ตลอดทั้งปี แล้วก็สามารถ ผันน้ำจากสระด้านบนมาใช้เลี้ยงปลาได้ตลอดเวลาค่ะ แล้วส่วนตรงกลางตรงนี้ ก็จะทำเป็นคันเล็กๆกั้นไว้เพื่อที่จะปล่อยน้ำระบายลงไปล็อกที่2ด้านล่างต่อไป ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้รถแทรกเตอร์รถไถดันอีกทีหนึ่ง ก็จะมองเห็นภาพนิดนึง ยังไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันก็จะออกมา เดี๋ยวตอนที่มันออกมาสวยๆเดี๋ยวเพนลงให้ดู ค่ะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ก็ฐานก็ประมาณเมตรนิดๆเมตร20ประมาณนี้แหละค่ะ เอาประมาณนี้เป็นพอทางเดินค่ะ เป็นพอทางเดินก็พอตรงนี้ แล้วก็เอาเสามาตั้ง หลอดไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ส่องสว่าง โอ้ ก็ทำเอาความสุขนะคะ ไม่ได้อะไรมากมาย ก็ตั้งใจทำสุดๆแล้วค่ะ ก็ ฝากคอยติดตามอีกทีละกันว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ